สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนกับหวยฮานอยวันนี้นะครับผมกับช่องแทนเธอเทิมถึงหวยเราไทยนะครับพบกับหวยฮานอยได้ทุกวันที่ช่องนี้นะครับผม ฮานอยเมื่อวานเป็นยังไงบ้างนะก็โอเคปะโอเคอยู่มั้ง ฮานอยวันนี้นะครับวันที่สิบมีนาคมวันพฤหัสนะครับผมแถวแรก ปกตินะครับแปดห้ามากับเจ็ดศูนย์สามหกแถวสองนะครับพิเศษ สองสามมากับเจ็ดศูนย์สี่หกแล้วแถวสามคือ วี ไอ พี เก้าศูนย์มากับสองเจ็ดแปดหนึ่ง ดึงเด่นวันนี้เหรอ ก็ดึงเด่น แปด สามนะเออ มากลับนะครับผม สอง ศูนย์ เจ็ด หกเออร้อยอะไรวะเนี่ย แปดมาแปดสามครับ แปดศูนย์ แปดสองแปดเจ็ดแปดหกนะครับ สามมาสามสอง สามศูนย์สามเจ็ดสามหก หลักร้อยเหรอศูนย์หนึ่งสองสาม สองครับ สองแปดสามนะครับสองแปดศูนย์สองแปดสองสองแปดเจ็ด สองแปดหก สองสามสองครับสองสามศูนย์ สองสามเจ็ดอ่าทำไมมีเบิ้ล แล้วก็สองสามหกนะครับผม เน้นนะครับเน้น เน้นแปดนะครับแปดสามครับแปดศูนย์ แปดหกนะครับผม สองแปดสามนะครับสองแปดศูนย์แล้วก็สองแปดหกสำหรับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันที่สิบมีนาคมวันพฤหัสขอให้โชคดีวันพฤหัสครับ